สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดนะ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้มาช้านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมีเวลาเยอะแยะอยู่เนาะครับ ครับอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ หุ้นนี้คืออีกเช้าเด่นนะครับเด่นนะ หนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งนะ ตัวรองคือสองนะครับนี่คืออีกเช้าหนึ่งสองนะ หนึ่งสองถ้าเป็นชุดวินก็วินกับสอง สามสี่ห้าหกนะครับสามสี่ห้าหก ครับสามสี่ห้าหกนะ เรามาดูตัว ตัวนั้นกันค่ะนี่ หนึ่ง สามมันทำไม เราจะเราจะยกเลิกมันทำยังไง นี่นะหนึ่งสาม สองสามนะครับ หนึ่งสี่ สองสี่นะครับ สองสี่ครับ หนึ่งห้า สองห้านะครับ หนึ่งหก สองหกครับตามนี้นะชุดวินนะครับ ราคานี้ เน้นที่สามสี่ห้านะครับเน้นที่สามสี่ห้านะถ้าเน้นที่หนึ่งเราก็ดูที่สายหนึ่งนี่นะครับหนึ่งหกนะ สายหนึ่งนะ จดเลยนะครับจดเลยนะ จดเลยนะ เราเน้นที่หนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่งก็พอเน้นที่ สี่กับห้านะ สี่กับห้านะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดหลักนะนี่นะ นะ สี่กับห้านะครับเด่นเป็นหลักนะ ตามนี้เลยนะครับส่วนชอบไปนำไปใช้นะครับ ชุดวินก็ตามนี้แล้วกันนะครับครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดี เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่ง ขอแคปหน้าจอก่อนนะ จดเอานะครับจดเอา เมื่อไหร่มันจะขึ้น ไอ้พวกนี้ยังไม่เอาออกเลย ผ่านไปวันใหม่ละ อ่าฮานอยไอ มาเลเข้านะครับเข้านะมาเลวันนี้เนาะ เดินดีอยู่ครับ รู้สึกว่าจะแม่นขึ้นทุกวันทุกวัน อืม อืม เช้า วันที่เจ็ดนะเอาภาษาอังกฤษไปฮะ อืม เค เช้า เจ็ดครับ ก็เกือบไปนะครับเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆก่อนนะก็ใจก็อยากจะทำนะครับ ต่อไปในอนาคตมันทำไม่ไหวแล้วมันนับวันอายุมากขึ้นแล้วมันทำช้าทำนู่นทำนี่มัน มันยุ่งยากหลายๆอย่างอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้ว คอมพิวเตอร์คอมอะไรอะไรนี้ก็ เสียหายบ่อยพวกอุปกรณ์ในการทำงานว่างั้นเถอะ และอีกอย่างหนึ่งร้านคอมพิวเตอร์เขาก็ไม่มีซ่อมนะเดี๋ยวนี้นะหาหายากมากเลย เพราะว่าส่วนมากเปิดร้านส่วนมากก็จะเปิดเฉพาะรับซ่อมโทรศัพท์รับอะไรพวกนี้ร้านคอมพิวเตอร์นี่หายากอยู่ประมาณนี้รับซ่อมรับอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ไม่ได้ว่างั้นเถอะร้านซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วอาจารย์ก็ใช้ คอมพิวเตอร์ในการทำงานด้วยครับก็เลยทำให้ ให้ไม่ค่อยจะ อิสระเสรีเท่าไหร่เพราะว่า มันมัน มันพังมันเขาเรียกว่าอะไรมันแห้งมันอะไรบ่อยมีปัญหาบ่อยว่างั้นเถอะใช้คอมพิวเตอร์มันก็ไม่ตกรุ่นนะก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่อยู่ประมาณนี้นะครับก็เลยก็เลยอยากจะลดปริมาณจำนวนหุ้นที่ทำลงลงนะ หุ้นไทยเนี่ยอยากจะให้เหลือเฉพาะรอบเย็นนะครับ ก็รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายหาที่ หาที่ซื้อลำบากอะหาที่ซื้อหาที่จัดลำบากว่างั้นเถอะก็เลยไม่อยากจะทำเท่าไหร่อยากจะทำเฉพาะเอาเนื้อเนื้อเลยคราวนี้เอาให้รวยๆกันไปเลยนะครับคราวนี้นะอืมเอาให้รวยๆกันไปเลยครับ รวยๆกันไปเลย เนื้อเนื้อเลยก็จะเน้นคงที่ไว้เฉพาะฮานอยเอ้ยไม่ใช่ นิเคอิเช้ากับนิเคอิบ่ายนะที่มันแม่นๆแล้วก็ดาวโจนส์แล้วก็ลาวพัฒนาลาวสตาร์อะไรพวกนี้อ่าประมาณนี้นะครับก็จะลดปริมาณลงละค่อยๆลดลงไม่ได้ลดทีเดียวสำหรับฮานอยใจก็อยากจะทำเฉพาะฮานอยปกติอย่างเดียวแต่ก็จะบอกเกินๆอยู่แต่ถ้าใครอยากได้ทุกอย่างก็ไปที่ไลน์นะไปที่ไลน์เพราะว่าไลน์นี่จะลงให้ตามปกติทุกหุ้นทุกหวยอยู่ แต่ YouTube นี่จะทำเป็นบางคลิปนะครับประมาณนี้นะอืมไปที่ไลน์ก็ได้ใครจะให้ส่งส่วนตัวก็ได้ใครจะให้ส่งอะไรก็ได้ว่างั้นเถอะนะอ่าครับเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนะตามนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆชี้แจงให้สมาชิก รู้ดอกประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตามนี้แล้วกัน มันมันมันทำช้าแล้วเดี๋ยวนี้ทำงานทำการอะไรก็ทำช้าไปหมดแล้วมันมัน สมองสั่งงานช้าลงหลงลืมลืมอืมอย่างนี้ครับ